ต่อมาข้อที่สิบนะครับ โจทย์บอกว่าในวงจรมีตัวต้านทานสามตัว ต่อเป็นแบบอนุกรมนะครับ ก็คือห้า สิบ และสิบห้า ถ้าต่อกับแหล่งแหล่งจ่ายไฟ สามสิบ โวลต์ ให้หากระแสไฟฟ้าในวงจรนะครับ ก็ต่อตัวอนุกรมก่อนไปต่อต่อตัวต้านทานก่อนนะครับ ก็เป็นสาม สามตัวนะครับ ก็จะมีห้า สิบ แล้วก็สิบห้านะครับ ก็แบบอนุกรมก็บวกกันเลยนะครับห้าบวกสิบบวกสิบห้าก็จะเป็นสามสิบ สิบโอห์มครับ แล้วก็ ให้หากระแสไฟฟ้านะครับ ให้หา I นะครับ I เท่ากับ V ส่วน R ครับ V ก็ให้มาแล้วนะครับ ก็คือสามสิบ และ R ก็เพิ่งหามานะครับ เมื่อตะกี้ก็สามสิบนะครับ แปลว่า I ก็คือ ตัดกันก็จะเป็นหนึ่ง I เท่ากับหนึ่ง ครับผม